สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับ มาดู คู่นี้ครับ กลับมาแล้วนะครับเสียทัศน์ ซันนี่ เอส วาย สองร้อย ซี ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ เป็นทางด้านหนุ่มเติ้ลนะครับเข้าเวรแทน ส่วนข้างบนที่ขยับตัวอยู่นี่ก็ ซันนี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี นะครับอยู่ด้านบน สองร้อยสี่นั้นอยู่ด้านล่างครับป๋าเจาะ กับเสียทัศน์ ป๋าเจาะนี่ข้างบน เสียทัศน์นี่ข้างล่าง งานขุดลอกอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่มครับ แคนดงบุรีรัมย์ อยู่ฝั่งทิศใต้ นะครับฝั่งทิศใต้ของอ่างเก็บน้ำครับ ขุดดินเวียงส่งต่อกันขึ้นมา โดยให้เสียทัศน์นะครับ ลงไปบุกอยู่ด้านล่างครับ ชั่วโมงนี้เขาจะทำงานกันเป็นคู่ครับ มาเป็นคู่ นี่ก็มวยถูกคู่แล้วครับ สำหรับ สองเสือร้ายทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ป๋าเจาะกับเสียทัศน์ สายบูด้วยกันทั้งคู่ครับ ถ้าเป็นมวยนี่ก็ต้องบอกว่าประเภทถอยหลังหกล้มครับ คือดันหน้าอย่างเดียว หัวจิตหัวใจเกินร้อยครับ สายบุก สายลุยตัวจริง ลุยกันแบบไม่กลัวโหลมกันเลยครับ งานนี้ต้องบอกเลยว่าลุยกันแบบไม่กลัวโหลม เพราะว่าจมจนชินชาหมดแล้วครับ เดี๋ยวดูกันสักสิบนาทีนะครับ ส่วนตัวผมก็จะไม่ค่อยพูดมากเท่าไหร่ เพราะว่า ยังไม่หายดีนะครับเป็นหวัด เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกๆท่าน วันนี้เสียทัศน์นี่ไม่ใช้ไม้เลยนะครับ ก็คือบุกแบบ รู้ว่าเสี่ยง แต่คงต้องขอลองอะไรประมาณนี้ครับ คือหน้างานนะมันเสี่ยงมันอันตรายอยู่แล้วครับ ปกติจะใช้ไม้ในการ รับน้ำหนักตัวเดินบุกเดินลุยนะครับแต่ว่า ชั่วโมงนี้ครับโอ้โหกลับมานี่แรงเลยครับ หนุ่มเติ้ลเข้าเวรแทนวันเดียว หนุ่มเติ้ลนี่อยู่ด้านบน พอกลับเข้ามาประจำการเท่านั้นแหละครับ ลงล่างเลยครับ ก็คิดว่าหน้าดินนั้นแห้งแล้ว แต่ว่าก็ยังมีสมองปนอยู่ แล้วก็ อาจจะ ดินชั้นล่างนั้นอาจจะแข็งครับ ก็เลยเดินบุกเลยครับ เสียทัศน์ อันตรายนะครับ นี่อันตรายนะ เดินแบบไม่ใช้ไม้ครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ท้าทาย อีกหนึ่งภารกิจแล้วครับ ตักเวียงดินส่งต่อกันขึ้นฝั่งนะครับ ป๋าเจาะนี่ยืนบนไม้ครับ ฝั่งของป๋าเจาะนี่ยืนขนาดยืนบนไม้นะ อยู่ด้าน ผิวชั้นบนนะครับผิวดินชั้นบน เนี่ยครับยังนวบนาบนวบนาบเลยครับ ยังลงมิดแท็ก เพียงแต่ว่ามันมองเห็นแท็กอยู่ แต่ว่าเสียทัศน์นี่สิครับ โอ้โหเล่นโหดจริงๆวันนี้ ได้ดูของดีแล้วครับ ดูว่าจะเจอหลุมพรางหรือเปล่า งานนี้ต้องดูกันยาวๆครับ ต้องติดตามกันไปเรื่อยๆครับ พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง นั่นนั่นนั่น มีหน้าทิ่มแล้วมีหน้าทิ่มแล้ว จังหวะยืนขุดนี่แหละครับ รถมัน ขย่มตัวเองลง เพราะว่าดินชั้นล่างนั้นเป็นดินสมองครับ โอ้โหวันนี้ใจถึง เสียทัศน์ใจถึงจริงๆครับ เป็นไฮไลท์เลยครับสำหรับคู่นี้ คู่ของป๋าเจาะกับเสียทัศน์ ซึ่งก็โหดด้วยกันทั้งคู่ ดูครับของป๋าเจาะเองก็ ใช่ว่าจะไม่น่ากลัวนะครับ วันนี้นี่ไม่หมูแล้วจะหมูหรือจะ หน้างานไม่หมูแล้วครับ จะออกหมูหรือออกจ่าเท่านั้นเองครับ โอ้โหตักมานี่เป็นน้ำแล้วครับ เละเป็นโจ๊กแล้ว เอาละครับพักกันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับมีเสียวแน่นอนครับ อย่าไปไหนครับพักดื่มน้ำดื่มท่ากันก่อน อย่าไปไหนครับ คู่นี้ ฟ้าบันดาลจัดให้ครับป๋าเจาะเสียทัศน์ เจอกันใหม่สวัสดีครับ